โรงเรียนเป็นเสมือนบ้านหลังที่สองของนักเรียน คำกล่าวนี้หลายๆ คนคงเคยได้ยิน เนื่องจากนักเรียนในยุคปัจจุบันใช้เวลาอยู่ที่โรงเรียนแทบจะมากกว่าอยู่ที่บ้าน ดังนั้นโรงเรียนจึงเป็นเหมือนบ้านที่ดูแลนักเรียนตั้งแต่เล็กจนกระทั่งเติบโตขึ้น ทั้งยังให้ความรู้และประสบการณ์การใช้ชีวิตแก่นักเรียน เพื่อให้เด็กๆเติบโตอย่างมีคุณภาพและมีความสุข โรงเรียนจึงต้องเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัย และเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่าเรียนดีมีความสุข
กระทรวงศึกษาธิการเร่งขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข เพื่อให้การศึกษาไทยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เกิดผลประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนและประชาชน ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
ในการจัดกิจกรรมเรียนดีมีความสุขนั้นนะครับ โรงเรียนได้มีการเสริมกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านวิชาการ ด้านศิลปะ ด้านดนตรี ด้านกีฬา ด้านเทคโนโลยี และด้านอื่นๆ ซึ่งการที่มีความสุขนะครับ หมายถึงว่ามีการจัดกิจกรรมให้มีทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ส่วนแนวทางในการดำเนินงานในเรื่องของ บุคลากรครู นักเรียนและผู้ปกครองนะครับ เราจะมีการลดภาระในการค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ปกครอง ซึ่งในส่วนการจัดการเรียนการสอนนั้นนะครับ ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนะครับ ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน หรือสื่อต่างๆนะครับ ซึ่งตัวผู้เรียนเองนะครับ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาครับ
คุณครูจุลดิษฐ์คำหวาน คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเลยพิทยาคม เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สะท้อนภาพการจัดการเรียนการสอนของคุณครู ที่ได้นำเทคโนโลยีผนวกกับกระบวนการกลุ่ม ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง โดยจัดการเรียนการสอนในเรื่องการแก้ปัญหาด้วยแนวคิดเชิงคำนวณ ผ่านแอปพลิเคชัน ทำให้นักเรียนได้เกิดกระบวนการคิด เรียนรู้การแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล รู้จักการวางแผนการทำงาน และเกิดความสนุก ทั้งนี้เพื่อนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
กิจกรรมเกมเนี่ยมันจะช่วยให้นักเรียนนั้นเกิด การ active learning เรียนรู้โดยการใช้ กระบวนการเป็นทีม แล้วก็น่าจะสร้างรอยยิ้มสร้างความสนุกสนานในชั้นเรียนให้เกิดขึ้นได้ เพราะว่าคำว่าเกมเนี่ยมันเรียนรู้ผ่านจากการเล่น การเล่นเป็นทีมมันก็จะสร้างความสนุก ความสนุกก็จะสร้างรอยยิ้มให้กับผู้เรียน เป็นกิจกรรมที่สนุก เรียนแล้วไม่น่าเบื่อ เรียนแล้ว ได้ประโยชน์กับเขา โดยที่บางทีตัวเขาเองเนี่ยอาจจะไม่อาจจะไม่รู้ ว่าเอ้ยมันได้อะไร แต่ว่ามันจะแทรกซึมอยู่ภายในของเขา หรือเขาอาจจะได้หรือสำเร็จผลในอนาคต
ก็ในการเรียนชั่วโมงนี้นะคะ พวกเราได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานมากมายเลยค่ะ ในการเรียนชั่วโมงนี้ทำให้นักเรียนไม่เบื่อนะคะ แล้วก็คุณครูก็ทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนด้วยค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ
กิจกรรมที่คุณครูนำมาให้พวกเราได้ทำในวันนี้นะคะ ก็ทั้งสนุกค่ะ แล้วก็ทั้งได้ความรู้ แล้วก็หนูคิดว่าทุกคนก็คงมีความสุขกับการทำกิจกรรมนี้นะคะ
การจัดการเรียนการสอนที่ใช้สื่อเทคโนโลยีแอปพลิเคชันนี้ได้สอดคล้องกับนโยบายของท่านผู้อำนวยการที่ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนตามหลักสูตรสมรรถนะและสอดคล้องกับนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการที่เน้นให้ผู้เรียนเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาเรียนดีมีความสุข
เพื่อเป้าหมายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะการสร้างคนคือการสร้างประเทศ สวัสดีค่ะ